สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้มนต์พาพี่น้องมากินข้าวนอกบ้านค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้กินข้าวไสดอกค่ะ กินอยู่ในแคมเปอร์พี่น้อง ก็ถือว่านอกบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าบ่หนาวพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่ว่าบ่มีแดดเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มนต์ก็สิพาพี่น้องมากินหมกปลาเนาะค่ะเนาะ หมกปลานิลพี่น้อง ใส่ใบตอง พี่น้องจ้า หมกก็บ่ค่อยงามเด้อค่ะ เฮาบ่เน้นความสวยงาม แต่ว่าเฮาเน้นคุณภาพเนาะพี่น้องค่ะ สดๆฮ้อนๆใหม่ๆเลยพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ พัว ยังควนตวดๆอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยค่ะ อีมาลึงทึงๆเลย <laughs> มันแปลว่าหยังพี่น้อง อีมาลึงทึงทัง พี่น้องเอ้ย ทางนี้สิเป็นส่วนหัวมันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวหนึ่งล่ะพี่น้อง อันข่อยก็ปาดเคิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหมกทั้งโตมันหมกบ่ได้พี่น้อง ใบตองมันน้อย โอ้ย พี่น้องจ๋า เปื่อยแฮง โอ้ย อดใจบ่ไหวล่ะ อื้อหือ ครับ สุดยอด อันนี้ก็สิเป็นต้มพี่น้อง ต้มเครื่องในงัว เพอร์เซมอน <laughs> ผักข้างเคียงพี่น้อง ผักข้างเคียงอีหลี <laughs> เอาไว้ให้มันแลดูแบบ perfect perfect นะพี่น้อง <laughs> ข้าวอยู่นี่เด้อค่ะ ข้าววางอยู่ลุ่ม เพราะว่าเอาไว้เทิงแล้วพื้นที่มันน้อยเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมันสิบ่เห็นกับข้าว มันสิเห็นแต่ติบข้าวพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อน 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 บักพริกหล่อ นี่ นี่ พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ หอมใบตอง หอมแฮงพี่น้อง เห็นบรรยากาศยามเกี่ยวข้าวอยู่บ้านเด้พี่น้องเอ้ย หมกปลาแนวนี้ ข้าวก็เหนียวๆพี่น้องจ้า เสียดายจ้ะ เหนียวเท่าใดแฮ่งแซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียว <laughs> บ่เอาถิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเมืองนอกอยู่พี้แฮ่งแพง กระสอบน้อยๆ แพงคักแพงแน่ ผักอี่ตู่เน้นๆ แน่ อื้อหือ เผ็ดแฮงหน่วยน้อยๆก็เผ็ด ถือบักพริกขี้หนูเด้ อุ้ย เป่าแฮงแท้ เป่าจนฟง <laughs> ลืมชิมต้มเพิ่น มันสิเย็นแล้วเป็นไข้บ่แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย ต้มก็แซ่บจ้ะ ลืมแจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ยอยู่ในตู้เย็น ลืม ไว้นี่ซะก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนฮ้อน นึ่งแล้วใหม่ๆเลยเด้อจ้ะ ผักอี่ตู่หอมๆ พี่น้องเอ้ย ผักอี่ตู่กันในช่องฟรีซเฮาคือเก่าอะพี่น้อง เบิดยามผักอี่ตู่สดล่ะ อื้อหือ แซ่บ โอ้ แซ่บ มันหาหยังได้พี่น้องบางยาเนี่ย หาบักพริกเคิ่งหน่วย ที่เจ้าของอัน ตัดไปบางยานี่นะ กินเคิ่งหน่วย เบิดหน่วยมันก็สิเผ็ดพี่น้องเอ้ย อื้อหือ พริกแตกใส่ปากปอกโลด เบิ่ง ยุ้มเบิดหน่วยเหมือนกันนะ สะใจไปเลยเนาะพี่น้อง แซ่บแม่นพี่น้องเอ้ย หอมใบตอง หอมผักอี่ตู่ ขอเหีย <laughs> ตายตายตาย จะมาแซ่บคักแท้ ครึ้มครึ้ม พี่น้องจ้า สุดยอดอาหารอีสานในอเมริกา <laughs> อยู่พี้อยากหยังก็ได้เฮ็ดกินเองเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ่มีตลาดย่างคือบ้านเฮาเด้อ บ่มีคลองถอกคลองถมเด้อพี่น้องเอ้ย เสียอย่างเดียวนี่แหละพี่น้อง มื้อใดขี้คร้านเฮ็ดกินก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ถึงเฮาบ่เฮ็ด ก็ลูกผัวผู้อยู่ทางหลัง ก็ต้องได้กินนำเฮา <laughs> แซ่บพี่น้อง แซ่บโพดแซ่บเหลือ แซ่บอีหลีอีหลอ ปอด นัวขนาดเด้อ ข้าวกะเหนียวพี่น้อง สิถิ่มก็เสียดาย บ่ถิ่มได้พี่น้องจ้า ข้าวแพง ใต้ท้องเพิ่นมันๆ ให้เบิ่งดู นี่ หม่องแซ่บๆ พี่น้อง นี่ <laughs> มันเป็นนางมันหลาย หยุม ผักอี่ตู่นี่หยุม หยุมหลายๆ โลด กินเพิ่นก่อน แซ่บ มันบ่เข้ากันดอกพี่น้อง ต้มปลาว่าซั่น ต้มขมกับอันหมกปลาเนาะจ้ะเนาะ มันเห็นมันอยู่ในตู้เย็น เลยเอามากินซะ ซดน้ำฮ้อนๆ ว่ะ แซ่บ กั้งพี่น้องเอ้ย ไคแน่แต่กั้งมันใหญ่พี่น้อง อันนี้บักเพอไซมอนเด้อพี่น้องจ้า หรือว่าลูกพลับเฮานี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าคนทั้งร็อกกิงแฮมนี่เพิ่นเอิ้นบักเหลืองเนาะจ้ะเนาะ บักเหลือง บักพลับ บักเพอไซมอนนี่ หมากเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เอาอีกก่อนสองสามคำพี่น้อง กินไปกินมาก็อิ่มได้บาดนี้ พี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่แซ่บ หอมใบตองนำเนาะจ้ะพี่น้อง ทั้งกินทั้งท้องฮ้องเลยข่อยนะ จักเป็นหยังพี่น้อง ออกออกออกอยู่ แซ่บ บ่มีคำสิเว้า ใจอ่อน เบิ่ง คำสุดท้าย เน้นเน้นเน้นแน่ เอาละค่ะพี่น้องคะ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้องคิดเมนูหยังบ่ออก หมกปลาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เมนูสุดยอดอีหลีพี่น้อง ถ้ามนเฮ็ดกิริยาบ่สุภาพ หรือว่ากินบ่สุภาพ มนก็ขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Mon Channel คือเก่าเด้อพี่น้องค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ